เฮ้ย
ไอ้แกแซ่บแห้งบ่ไอ้แก
แซ่บอยู่
แซ่บเพราะเส้นร่อนฮะ
อืม
แต่คือกินให้มันเบิดได้กันแซ่บก็กินให้มันเบิด
เบิดเบิดแต่เฮ้ย
ร้านประจำได้นี่เนาะเป็นลูกค้าก็แต่หึงๆคุณน่ะหลาย
อืม
ร้านประจำแซ่บแห้ง
ปีแล้ว
ซื้อมาเลยอีนางเด้อ
มาอีกแล้ว <laughs> ขันมาว่าไม่ขอถือเลยมาว่านี่ฮะ เพิ่นบอกแต่มาอ่ะ ไอ้แกจะกินพิเศษเส้นร่อนสองถุงจ้าลูกค้าประจำลูกค้า วี ไอ พี
อืม
เลิศเด้อเพอร์เพกไอ้ว่าหมักถั่ว
ตัวนี่มักแห้งเนาะ
มักแห้งมักแห้ง
เออ เออเต้นก็คนให้เจ้าหรอกเต้นโดดเออคนจะให้เจ้าหรอกเต้นเออ แล้วมาดังผมจะไปกินเองคนนี้นะ พออยู่วะ เออเต้นง่ายไปดี เพลงไผ่นี่เพลงไผ่นี่เพลงผู้ใดนี่ เพลงเจ้าเด้อ แน่ยิ้มหวานดี เออ กินให้หมดเลย
เอาใครหัน โอ้มีสาลี
โอ้ไปใช้ผู้สาว
เนี่ยไปอย่ามาดูไปขอไปขอเงินใบเศร้าน้ำเจ้าดี
ฮะ ขอยัง
ขอขอเงินใบเศร้าเนี่ย
มีแต่ใบสิบเอาบ่
มึงก็เอานะใบสิบใบสิบสองใบ
คนดัง
ขอเปลี่ยนกับสาลีจะเด้อ
ขอถ่ายคลิป ขอขอถ่ายคลิปจะได้บ่
เออกะไรเด้อเฮ้ย
คนดังตัวนี้ยังไม่ใช่
มีหมดแดง
ไอ้นี่นี่คนจะคนจะคนที่ย่างเมื่อทางแบงเขาว่าน้าแก้วนี่นะ
คือยังกลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาแล้วกูสิตายแล้วกูหา
มา เอาใช้ใส่สติลได้สะ
อีติวอีติวมันอยู่เสะของน้องนางเนาะ
ฮะ
อันนั้นบ่นางมาขยอกขยอกมันว่าอีติวหั่นนะโอ้ยหยอกขยอกขยอกคือกัน
แม่นแม่นแม่น โอ้ยกระยอกอยู่ดอก
จะเป็นแฟนกับมันบ่
นางหลายบ่เล็กน้อยหยอกมันน่ะ
ลายอยู่
หลาย
แม่เด็กน้อยเลิกแต่โรงเรียนเขาก็มาหยอกมันอยู่ เอ้า
อืม
มาพอคนดังเนาะ
นาสัน
ทุกคนเนาะ
มาขยอกขยอกมันอยู่บ่
ขอเฮ็ดช่องยูทูบได้นี่
อีหยังสาลีดิบเจ้า
เอาลงช่อง
มา
ก็สิกิน
ยูทูบได้นี่
มาขยอกขยอกมันอยู่แคมทางบ่น่ะ
แม่น
ทางขนุนหั่นน่ะ
เอาคือมันกินเดียบกินเดียบบ่นี่
น้อยใบจี้กิน
โอ้ กินอยู่ว่าไข่มดแดง
ใส่ไข่มดแดง
น้ำคอยนี่แหละ
ไปกินนะเฮ้ย
กินบ่
ก้อยก้อยนะบ่
โอ้ยยังยังเป็น
ยังยังหาหาก็เอามา
ไข่ยังใหม่ๆอยู่
ก็เอาหั่นนะ
จะเอาไปเฮ็ดกินเด้อ
อืม คนนั้นกูจะไปใบก้อยกินได้นะกูอยากไข่มดแดงมาดูมามาไปมาไปขอเงินใบเศร้าน้ำเจ้าเนี่ย
ขอถ่ายคลิปเดี๋ยวก่อนดิ
อืม
เพลงจากก็มีได้ในโทรศัพท์ก่อน
มาจะจะให้เขาอยู่บ่เงินใบเศร้าหั่น
ไอ้โอ้ย
บ่
นี่ไข่มดแดงอยู่นี่นี่ เอาถ่ายนี่
ก็เอาหั่นนะขนาดมาดูมาเขาเบิดถุง
เอาคอยได้ใส่สิกินเลยถ่ายกล่องหลังดิ
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ก็เอานะเธอใบก้อยกิน
นี่ อะไรพี่ ถ่ายทั้ง
มาแต่ไสเจ้ามาแต่ไส
ไปย่างไปย่างมาแต่คำแกง
ใส่โทรศัพท์
มาแต่คำแกน ได้เงินมาแต่ไสหันไปไปหาพันเนี่ยมาแต่ไส
มันนะก็เจ้าให้น้อยเดียวนึงบ่มี
จักพานหนาเปิ้งให้จักพานนาเป็นอยู่บ่
เด้นี่เด้
เท่าไรล่ะฮะเท่าไรล่ะฮะ
สามพัน
สามพันบ่
โอ้ยสามพัน
ใส่มือไล่บุญบันม่วง
บุญม่วงบ่บุญเดือนสี่ยามเดือนสี่พุ่นแหละบุญม่วงฮะ
มีหยังล่ะงัด
น้ำเหลืองละมอง
ตาหน่อยเป็นผู้ไทย
กูตีนดำเดืองดำโบะบ่
เออให้เจ้าได้ไปเป็นเพก
เออได้ยินข่าวว่าจะรับเก่งรับมวน แต่ว่ารับมวนแต่ว่ารับไปฟัง
เอาล่ำ เอาทักทายสบายดี เอฟ ซี นะดูสบายดีสบายดี เอฟ ซี
เออสบายสบายดี เอฟ ซี เด้อ
เอาห้องเพลงสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยดิ
ฟ้าเอ้ยฟ้าเขาตกตวมกะยาแม่มัน
เอาคักๆเอามวนๆเต้นพ่อ
เต้นพร้อม
ห้องพ่อ
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนาง
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าบ่ตวมบ่ตวมกะยาแม่มันบ้านมึงอยู่เสะบ่นะ
อยู่บนม่วง
ม่วงมันนะแก้วนี่บ่มาขอไปเศร้ามา
ขอใบเศร้า
ก็ไปเศร้าแล้ว
เอาอวยพรปีใหม่ให้ เอฟซีเบิ่ง
ย่างมาแต่ใส่
อวยพรได้ติ
มันนะอันนั้นเด้อขอขออันนั้น พรพรพรปีใหม่เด้อ
ไว้พ่อให้เพิ่นแน่ไว้พ่อให้เจ็บซีแน่
ใส่มา มื้อ มื้อนี้บ่บุญมันกะโล
เออ
อวยพรได้ติอวยพรได้ติ
อวยพรปีใหม่ก่อน
ยังบุญกับเปลือกบ่บุญบุญมันกะโลงทางแดงกับบ้านนาแก้วนี่บ่งั้นงั้นงั้นมื้อไร
งานแรก
บ่ไปสิไปอยู่ดอกมื้อแดงไปหานี่ไปบุญมันกะโลก่อน
อวยพรให้ เอฟ ซี แด
ไว้พ่อให้ เอฟ ซี ในที่ปีใหม่
เพิ่นน่ะอวยพร เอฟ ซี เด้อเด้อ
อวยพรจังใด
ไว้พ่อมาจังได
ให้เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อให้เจ้าร่ำให้เจ้ารวยเด้อ
ปีใหม่เดือนใหม่
เออคนนี้เดือนใหม่ปีใหม่ จัก
ใครตัดผมให้งามในส่งใหม่
เออตัดตัดตัดเองคนนี้นะ
เอาหัวหัวข้างหลังมาให้ เอฟ ซี บางแน่ส่งใหม่
เฮ้ยบุญมันกะโลกมีมียังงานมีแต่ลำเดืองบ่
มีแต่ตำรวจตาหน่อยเป็นผู้ไทย
นี่ละทางแดงขบวนแก้วนี่คนคนหลายบ่
ได้อยู่
หลายเลย
เอาเต้นมึงเต้นโซ่สุดท้าย
ลูกสอนแม่ได้อยู่ดูบ่
เอายาวเอวมา เอวมา
ไปหน่อยจะหน่อยก็ลงไปบ่
เอามาป่ายบ่มาป่าไว้เช้า
มีบ่ใบเศร้านี่
ท่วมบ่ท่วมกะยาแม่มัน
มันก็มีอยู่ดอกนะ
ใบสิบเอาบ่
เอามากูได้เงินใบเช้านะ
เบิด
มีทำไม
มีแต่ใบสิบเบิดทงเขามีซ้ำนี่เฮ็ดจังไดเอาเฮ็ดจังไดอ่ะ
เออให้เจ้าห้าง ให้เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อลูกเด้อ
โอเค
นางมีบ่นางลำบากก็อยากให้ลำบาก
มีแต่เบียร์ เบียร์แล้วกินอะไรแล้วเบียร์เนาะ
มีบ่กินบ่เบียร์
ขอขอซื้อกันอีกที่เจ้าเหมือนเงิน
เบียร์สองพันหรอ
เก้าเลยสองพันไหล
สองพัน เออเนาะสองพันก็เป็นเงินเนาะ
บอกเด็ก
อ่า
เด็ก เอฟ ซี คือการคนลางคือการนี่ก็เห็นเพิ่นอยู่ว่านี่
นี่ดิ
บ่แกดก็เห็นเพิ่นอยู่ว่านี่เอาแมสออกเบิ่งเอาแมสออกเบิ่ง
นี่แม่มอบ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 เขา
เอามอบมอบ
แมสออกเบิ่งเห็นหน้าเพิ่นอยู่บ่เอฟซีคือกัน
มอบมอบใครไปด้านใน
เอาเอาเม็ดออก
ถ่ายรูป
โอ้ยน้ำน้ำกินหัน
เม็ดออก
เขาจะ
ไปยา
เออโอเคโอเคเลี้ยวให้
ให้นะ
นะไปยาไป
อยากกินนะ
จะอยากตัวใด
เราโอ้ยกินโลดอ่ะกินโลด
นี่ดิเอาสองอัน
มาให้เจ้าห้างให้เจ้ามา
ใส่ถุงน้ำเอา บ่บ่ใส่ถุง
ให้เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อลูกเด้อ
โดยโดยโดย